รวมรีวิวลิปของเหล่าตัวแม่ศิลปินนักร้องคนดังระดับโลกค่ะ นี่คือมหากาพย์ที่ชีรวบรวมมาให้ถึง แปด แบรนด์ด้วยกันนะคะ มีทั้งเนื้อ matte เนื้อ gloss เนื้อ tint นะคะ แม่ๆเหล่านี้เนี่ยจะมาจากโซนยุโรปอังกฤษอเมริกาค่ะ เริ่มกันที่แบรนด์แรกของ Kylie Jenner ค่ะ อันนี้จะเป็น lip glaze นะคะ ที่ชีว่ามันให้ความเบาสบายปากมากคล้ายๆ lip oil เลยค่ะ ถัดมาจากแบรนด์ Florence บ้างนะคะ อันนี้เนี่ยชีได้จากตอนไปอังกฤษค่ะ เนื้อมันแอบมีความเข้าใจยากนิดนึง แต่ชอบในเรื่องของโทนสีเลยค่ะและต่อไปเป็นของ อาร์ อี เอ็ม ค่ะ ด้วยความที่แบรนด์เนี่ยกลิ่นอายมันจะมีความล้ำๆใช่ไหมคะ ซึ่งชีไม่เคยเจอ applicator แบบนี้ในแบรนด์อื่นเลย ส่วนเนื้อลิปก็จะมีความคล้ายๆ lip oil เพิ่มความเย็นค่ะ และต่อไปนะคะจากแบรนด์ เอส เค เค เอ็น ค่ะ ความบ้านคาร์เดเชียนอะเนาะก็ต้องเป็นโทนนูดสายฝอนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อ matte แต่ชีว่าเขาทำสีได้ดีมาก และต่อไปจากแบรนด์ Rhode เลยค่ะ ตัวนี้เป็นลิปที่ชีชอบมากๆอะ่ะเขาทำสีดีแพ็กเกจใช้งานง่ายราคาน่ารักค่ะ ถัดมาจากแบรนด์ Fenty Beauty เลยนะคะ ลิปรุ่นนี้เนี่ยก็เคยเห็นน้องลิซ่าใช้ด้วย ชอบเนื้อมาก แต่แอบรู้สึกว่าลิปรุ่นนี้เนี่ยมันไม่ได้สวยทุกสีค่ะ จะสวยแค่เฉพาะบางสีเท่านั้น ถัดมาเป็นของ Haus Labs นะคะ ลิปตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชีชอบมากๆในปีนี้ ทั้งสีทั้งเนื้อความ plump คือให้เลยอะและสุดท้ายนะคะจากแบรนด์ Rare Beauty ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น lip tint ไม่ค่อยจะได้เห็นแบรนด์สายฝอทำ lip tint เท่าไหร่ แต่เนื้อคือดีบางเบาสีสวยนะคะ มีความทิ้ง stain ด้วย และนี่คือการรวบรวมแบรนด์ลิปของ แปด ตัวแม่ เพื่อนๆเคยลองใช้ของแม่คนไหนแล้ว คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าชอบของใครที่สุดค่ะ